สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มีเรื่องมาเว้าพี่น้องฟัง ผมเคยบอกพี่น้องว่า สมัยก่อนอาณาจักรล้านช้าง หรือว่าคนลาวเฮานี่ก็ใช้หน่วยเงินตราเป็นบาท เป็นสลึง เป็นเฟื้อง คือไทยนี่ล่ะนะ แต่ว่าน้ำหนักมันสิต่างกัน ใช้คือกันอยู่ว่าแต่น้ำหนักบ่คือกัน บาทของไทยนี่ 14 กรัมกว่าๆ เนาะ สมัยอยุธยา สมัยรัตนโกสินทร์ 15 กรัม แต่ของลาวนี่ 12 กรัม 12 กรัมจะเป็น 1 บาทนะ อันนี้เป็นกฎหมายพระธรรมศาสตร์หลวงที่ตราขึ้นในสมัยเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชในปี พ.ศ. 2203 เนาะ อันนี้เพิ่นปริวรรตขึ้น ปริวรรตให้อ่านง่ายขึ้นเป็นภาษาลาว แต่ก่อน <coughs> อยู่ในใบลานเนาะ คัมภีร์พระธรรมศาสตร์หลวงนี่เป็นคัมภีร์ที่ใช้ในการปกครอง โดยบัญญัติมาจากศีลห้าเด้พี่น้อง แบ่งเป็นห้าห้อง ห้องอทินนา ห้องปาณา ห้องมิจฉา ห้องสุรา <coughs> แบ่งเป็นข้อๆ ไป แล้วมีโทษ มีหยังบอกเรียบร้อย <coughs> ในนี่เพิ่นบอกหน่วยเงินตราเนาะ <coughs> หน่วยเงินตรา เพิ่นชี้แจงที่ผมพยายามสิบอกพี่น้องฟังนะว่า เห็นบ่ มีบทนี้เนาะ เพิ่นว่า บัดนี้จักจาด้วยเงินให้แจ้งก่อนแล 10 เฟื้องจึงเป็นบาทหนึ่งดาย 10 เฟื้องเนาะ 10 เฟื้องนี่เป็น 1 บาท 10 บาทจึงเป็น 100 ดาย 10 บาทจึงเป็น 100 100 ก็คือ 100 เงินนั่นนะ <coughs> 10,000 ของลาวนี่คือหนัก 12 กรัมเนาะ ถ้า 1,000 ก็ 1 กิโล 2 ขีด ถ้าเป็น 100 ก็ 120 ก็คือ 120 กรัมนั่นเอง 10 บาทจึงเป็น 100 ดาย ในหนึ่งนั้น สองลำจึงเป็นมาสกนะ มาสกนี่เป็นหน่วยของอินเดียเนาะ อันนี้เพิ่นเอามาจากศีลห้าแหม เอามาจากพุทธศาสนา สองลำนี่เป็น 1 มาสก 5 มาสกจึงเป็นบาทหนึ่ง 5 มาสกเป็น 1 บาท ในภาษาไทยนี่มาสกหนึ่งนี่ 20 สตางค์เนาะ 20 สตางค์หรือ 20 สตางค์ 5 มาสกจึงเป็นบาทหนึ่ง 5 มาสกจึงเป็น 100 สตางค์หรือว่า 1 บาท น้ำหนักสองลำจึงเป็นมาสก อันนี้แม่นละ สองลำเป็น 1 มาสก ถ้าบุคคละผู้ใดลักของท่านค่าถึง 5 มาสก ผู้ใดไปลักของสิ่งของมูลค่าถึง 5 มาสก หรือว่า 1 บาทนี่ เป็นปาราชิกแล ในทางพระนี่ว่าเป็นปาราชิกเนาะ แต่ว่าในทางโลก หนโลกว่าเป็นขันคาคอดอกแลเจ้าเฮย ว่าซั่นเนาะ แต่ในทางโลกว่าเป็นขันคาคอดอกแล ขันคาคอก็คือโทษหนักเลยพี่น้อง ขันคาคอโทษหนัก เพราะว่าโทษสมัยอาณาจักรล้านช้าง เพิ่นสิแบ่งโทษออกเป็นอยู่สี่ประเภทเนาะ เนี่ย เพิ่นสิแบ่งโทษเป็นสี่ประเภท ขั้นมหันตโทษ หรือว่าโทษหนัก เรียกว่า ขันคาคอนะ แต่ก่อนคือว่าบ่ใช้คำว่าเอิ้นเนาะ ใช้คำว่าเฮียกแหน่ หรือคำว่าเรียกภาษาไทยนี่ล่ะ คันอ่านว่าภาษาไทยก็คือเรียกว่า อันนี้เฮียกว่าเนาะ เฮียกว่าขันคาคอ โทษค่อนข้างหนัก เฮียกว่าขันไหม โทษปานกลางเฮียกว่าขันแปง โทษสถานเบาเฮียกว่าขันสมมา อันนี้คือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์หลวงพี่น้อง ได้ความรู้หลาย อ่านเรื่องพวกนี้นะ อ่านเรื่องสมัยโบราณ พอได้รับได้ฮู้เรื่องกิจการบ้านเมืองในสมัยโบราณ ว่าเพิ่นคิดเห็นอิหยังจั่งใดจั่งใดแหน่นะ ผมเลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่า สมัยโบราณนี่เพิ่นก็ใช้หน่วยเงินก็คือกับไทย หรือว่าสยามนี่ล่ะ หน่วยเป็นบาท เป็นสลึงเป็นเฟื้องคือกัน แต่ว่าน้ำหนักมันสิต่างกัน <coughs> หน่วยใช้เดียวกันแต่น้ำหนักต่างกัน บาทไทย 14 กรัมกว่าๆ หรือ 15 กรัม บาทลาวนี่หนัก 12 กรัม <coughs> ของไทย 8 เฟื้องนี่เป็นบาทนะ ของลาวนี่ 10 เฟื้องจึงเป็นบาทนะ มันสิต่างกันหน่อยหนึ่งเท่านั้น มื้อนี้เอาเรื่องเงินมาให้พี่น้องฟังรับรู้ด้วยกันเนาะ สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาไปหาอ่านเด้อพี่น้องเด้อ คัมภีร์พระธรรมศาสตร์หลวง ก็สิได้ความรู้อิหยังหลายอย่าง